สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางโค้งสุดท้ายของแม่ทองปานเด้อนะครับ เพิ่นฝันดีแล้วพี่น้องนะครับ เลขโค้งสุดท้ายเป็นเลขตัวใดนะครับ เพิ่มเติมบ่ก็ลองไปติดตามความฝันของแม่ทองปานกันเลยครับ โอ้ กินข้าวแล้วตำหมากเลย
กูก็บ่ฝันเว้ย ฝันอยู่ ก็ตลกไปฝันโลด ทำบ่จื่อได้ ลุกขึ้นก็ลืมพร้อม มันบ่แม่นแนวเอาเด้
เออ
เปิดไป
ก็เลยไปหั่นล่ะ นะครับ เกี่ยวกินข้าวแล้วก็ตำหมากเนาะยายเนาะ ตั้งกี่แล้ว คาบเนาะ ธรรมดาของหวานเนี่ยตั้งกี่แล้ว
ของหวานแล้วกูกินของหวานได้ว่าหั่นนี่
เด้ โอ้ ของหวานกินแล้ว
อันเขาซื้อมาตั้งวัน กูลืมไปเห็นอยู่ในตู้
เออ เรียกของหวานก็ใส่หมากเราเด้ นะครับ ก็มาตามคุณแม่ทองปานอีกเทื่อนึง โค้งสุดท้ายแล้วเมื่อกี้เนาะ
ได้เท่านั้นไหม
โอ้
ย้ำโค้งสุดท้ายว่าฝันไหมบ่ เออ ก็ย้ำตัวเก่าไป
แม่นไปซั่นล่ะเนาะ เอฟซี ตัวเก่าตัวนั้นดีบ่เปลืองเงิน
เอฟซีจังสิได้มั่นใจตัวใหม่เนาะ
เออ แต่เว้นมันตัวใหม่ก็ไปหลายอีกจังซี่นะ
อันตัวเก่าก็ของดีแล้ว
แล้วก็ของดีแล้วเนาะ มาตามโค้งสุดท้าย
ดีหลาย
เอา มื้อนี้เอาถั่วมาฝากผู้เฒ่าเด้อพี่น้องนะครับ ขอบคุณ
วาเลนไทน์เด้อ
เออ ขอบคุณคุณสุภาวดี
นี่เลยคนมัน
เออ
คนก็สิซื้ออันนี้ตัว
เออ ยังไง วาเลนไทน์วะ
คนก็สิซื้อวันนี้ตัว
เออ 14 วันแรกก็ซื้อ 15 แล้วเนาะ
เออ แล้ว
พอดีเลยเนาะ
วนเวียนอยู่นี่ตัว
แม่นแม่นแม่น
14 กุมภา
งวดก่อนคุณยายฝันเนาะว่าอันเขาเจ้าเอาเงินมาให้ แม่นบ่ยาย ฝันว่าเอาเงินมาให้
ผู้คู่กันนั่น
เออ
เว้าเรื่องแต่เงินผู้แทนยามเว็นกูบ่ได้เด้
เออ
แรงว่าเลยฝัน
โอ้ย มื้อแลงมาแต่เรียกตั้งแล้วมาฝัน ฝันแล้วกูได้อยู่เด้ กูตั๋วมึงกูได้ 1,500 เท่านั้น
แม่กาเว้าฝันน่ะนะ
เออ
ในฝันแม่ว่าแม่กาได้อยู่
เฒ่าการผู้มาตั๋วกู กูเป็นผู้ว่าให้เฒ่ากาตั๋ว เออ เฒ่ากาว่ากูตั๋วมึง กูได้อยู่เด้เงิน
เด้อ
กูได้ 1,500
เนาะ
เท่านั้นนะ
ก็เป็นตัวเลขเลยเนาะแม่ตุ้ยเนาะ เลขงามสักเด้
ก็ เอาก็ 05 โลดแล้วเนาะ
05 15 น่ะเนาะ 00 ก็ได้
แต่ขึ้นไปก็ 05 โลด 15 โลดเนาะ ถือว่าถือก็นั่นน่ะ มันสิบ่ฝันนี่ดอกอัน
มันมิดแล้วเด้ บ่ขึ้นยังเพิ่มเติมแล้วเด้
ย้ำตัวเก่าก็ดีตัว มันบ่ได้ซื้อหลาย ตัวใหญ่
นะครับ ก็ขอบคุณเอฟซีเป็นระยะเพิ่นบักถั่วคืองามแต่มาฝาก
เอาบักถั่วหน่อยดิ
มาบักถั่วเด้อ อ้าว โยม
สาธุ
สาธุ สาธุ ผู้แจกให้มาในร่ำให้รวยนะเนาะ
เอฟซีผู้เพิ่นจะแจกเพิ่นก็มีแต่แจกแจก จนว่าผู้เอามา ยาย
ผู้ละมัดไปตั้งหลายๆ ให้ตั้งคู่กัน
ผู้ละมัดมันจะได้ทุกคนเนาะ
เออ
ได้หลายหม่อง เอฟซีเพิ่นก็ใจดีดี เพิ่นแจกเพิ่นนั่นเพิ่นก็เฮ็ดหยังเพิ่นก็ดี ซื้อเลขก็ถืกซุมื้อเอาโลด เพิ่นแจกเพิ่นทานดีเนาะ
นะครับ
ได้กลับขึ้นมาหลายกว่าเก่า
รัฐบาลไทยเนาะ เอาคุณยายย้ำตัวเก่าเด้อนะครับ น้อยซี่ก็ได้ คือสิว่าเพิ่มเติมหยังเนาะ
ค่ะ
เงิน 1,500 ก็สิตัด 15 ตัว 50 00 นั่นตัว เออ
เงิน 1,500 ก็สิ 15
แม่น เอา บ่เว้าหลายเด้อพี่น้อง เว้าหลาย
เฮามายังบ่ใช่หามื้อเนาะ
เออ มันสิ
15 ไว้เด้อ
เออ มันสิเป็นเว้าแนวบ่ถูกต้อง เออ เว้านี่หน่อยส่ำนั่นล่ะ พอรู้เรื่องแล้วเนาะ ย้ำความฝันหลายบ่ดี <laughs> เออ นะครับ ก็เลยยายว่ามักตัวใดก็ยาย 15 หรือ 50 มักตัวใดยายงวดนี้
มันก็มีศูนย์หรอก เพราะว่า
มักมีศูนย์เนี่ย 50 เท่านั้นเนาะ
มันบ่มีศูนย์หลายงวดแล้ว
เออ เอา 50 นะยายว่า มักข้อมูล 50 นะยายเนาะ วันนี้เด้ 14 วันวาเลนไทน์บอกออก 15 อะไรเด้ เออ วาเลนไทน์ 14 เนาะล่ะ
14 กุมภา
โลกออกบอก 15 สินะ เลื่อนขึ้นแต้มหนึ่งเนาะ
ก็เกิดขึ้นได้หมดละ อีหยังก็ได้นะ
เออ พ่อใหญ่เฮียนอยู่บ้านพ่อใหญ่ เอ้า
พ่อใหญ่
พ่อใหญ่ทองบุญมา
บุญมา แล้วอยู่
บ่อยู่เฮียนอยู่ติ
เด้อ เออ
สวยแล้วของมา
เด้อ อ๋อ สวย แดดฮ้อนเนาะ เขาเฮียนเลย พอดีเขาไปหาเพิ่นนะครับ ไปเอาถั่วไปเพิ่น
ไปหาเบิ่งบักหมี่บ่
เราเฮียนไง ไปเอาหมี่ให้หั่น
เอาไปมื้อนั้น
ก็ไปถามหมู่อยู่เฮียน หาอยู่เฮียนอยู่ว่าไงหันมานี่
เอาโชว์ตัวเลขมันเสียไหม เอาโค้งสุดท้ายเด้อนะครับ คุณแม่
คือคนเนาะ
ทองปานว่าตัวเก่าเราสั้นนะครับ บ่ฝันเพิ่มเติม ฝันนั่นก็จำไว้ดอกเพิ่นว่า ให้จำได้เลยมันเข้าแล้วว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ เพิ่นก็ฝันว่าอัน
หมู่เพิ่นนั่นน่ะ
เออ
กูได้อยู่เงินผู้แทน
เออ
1,500
ว่าซั่น
ปากกาก็ยังบอกว่า กูเป็นผู้ฝัน
เออ ยายผู้ฝัน
กูตั๋วมึง ก็กูได้อยู่ได้ 1,500
1,500 เนาะ 1,500 ก็ตัด 15 50 กับ 00 เนาะ แม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
เอา มีแม่ละมักติดศูนย์แล้วว่ะ 50 ตัวเดียวเด้อนะครับ พี่น้องเอฟซี ผู้ใดมัก 14 วาเลนไทน์ก็ 15 นำแน่
ค่ะ
เนาะ แม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
วันนี้หยังมันบ่ค่อยออกหรอก มันจะออกงวดรุ่น มันดังเด้
เออ นั่นบ่ มันสิเคลื่อนแต้มนี่ล่ะ ยามนี่ขึ้นแต้มลงแต้มแล้วว่ะ
มันสิขึ้นเป็น 15 ยาย
แม่น
คือวันครูน่ะ เขาก็ยังไปออกงวดหน้าพุ้น
ออกก่อนด้วยนะ ออกก่อนด้วยพี่มัน
อันเจ้าก็ออกก่อน
นะ ผู้ใดขึ้นฟ้าก็ได้เนาะ
ฝันบ่ได้จักเทื่อ ซื้อก็บ่ถืก ว่าเงินบ่ถืก มันก็อยู่ กูเซามาแล้วล่ะ
เซามาแล้วเนี่ย ไปซื้อขึ้นซื้อลงนำแน่เนาะ
อย่าฟ้าวเซาไวหลาย ไปเรื่อย
กำลังแม่น กำลังซี่กำลังขึ้นฮอดเนาะ
ค่ะ
ไก่ดอกกินหมากแซ่บอยู่ก็อยู่นั่นนี่ดอกเนาะ
ฝันไปได้ก็บ่ได้เงิน จะมีแต่ซื้อบ่ถืก ว่าจักบาทเอ้ย
เดี๋ยวเลยว่ากลับขึ้นว่าลงเนาะ
ลงทุน
ซื้อเลขบ่กลับเนาะ ว่าหั่นก็ได้
ต้องว่าเซาซื้อบัดนี้
เซาซื้อ
สิอดได้บ่ล่ะยาย
พอถึงว่าเดียวใช่ปะ
ว่าเซาซื้อสิอดได้บ่
ศูนย์มากก็บ่ซื้อแล้ว
อะไรตั้งวัน งวดได้ฝันดีก็เอาจังซี่นะ ตั้งงวดเนาะยายเนาะ งวดได้ฝันดีซื่อๆ เนาะ งวดได้ฝันดี
นี่ก็สรุปไว้ ซื้อ 50 บาทก็เบิด 50 บาท
เจ้งวดนั้นน่ะ
ซื้อ 100 ก็เบิด 100
มันบอกแค่ว่ากลับ
ยายซื้อบ่กลับบ่หั่น
เออ ยายซื้อแต่ 92
02 ก็บ่กลับ
นี่ ซื้อบ่กลับจักเทื่อ
สองงวดเรียงกัน
ซื้อเลข
เรียงกันเข้าซุงวด
ซื้อเข้า
บ่กลับจักเทื่อ
เราบ่กลับจักเทื่อ มันถืกซุงวด
บ่อยากซื้อหลาย เสียเงิน
เสียอะไรเด้อ
ซื้อเลขบ่กลับมันก็เสียดาย
ครับแตกกันว่า
เงินมันอยู่ใต้ป่าเหย้า มันแม่นของเพิ่น
บ่ได้ง่ายเด้อ
สมัยเก่าๆ เนาะ เงินอยู่ใต้ป่าเหย้าผู้เฒ่า
นะครับ พอดีแล้วยายกินน้ำถั่วได้เอ้ย ยำได้อยู่ ตำแหลกๆ ขึ้นมาจังแซ่บ
คือเจ้านั่นนี่มาแจก ก็คนบอกเลขบ่หน่อยเว้ย
เออ แจกไปเถอะยาย
มันเป็นคนมักแจกมา เอฟซี มายาย เป็นจักหน่อยนี่ก็สิแจกอีกเด้อนะ
เอาบุญนำผู้เฒ่า <laughs> อ่านว่า เอาตามนี้เนาะ เลขแม่ทองปานเด้อนะครับ เพิ่นฝัน ฝันว่าเขาให้เงินมาใช้เนาะ เออ มีไงกาเนาะ แม่กาบอกว่า กูตั๋วมึง กูได้อยู่ 1,500 ว่าซั่น
ได้ นะครับ 1,500
ก็เป็นซ้ำนี่แหละ
1,500 เด้อ
เป็นตัวเลขเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
ฝันเลขนั่นน่ะกูบ่ฝันอีก
ก็ 15 50 กับ 00 เท่านั้นล่ะ พี่น้องเอฟซีมักความฝันของแม่ทองปาน เป็นตัวคือเก่า
สมองมันไป ยามเว็นเว้ากันจังซั่น ไปนำฝัน นำมันนั่นซื่อก็ได้
เอาเบิ่งเอาเนาะ บอกว่าถืกอาจจะเป็นเลขอีหลีก็ได้เนาะ โชคๆ มันมานะแม่ทองปานเด้อนะ
เพิ่นว่า ว่ามันเลขติ เพิ่นว่า
เออ 50 แล้วว่าติ
ยามเช้ามาเว้ากัน จักมันแม่นแล้ว กูย้านมันเฮาเป็นบ้า เว้า
บ้าฝันว่าเว้ากันแล้วบ้าฝัน
เออ เว้ายามเว็นยามคืน
มาฝันเนี่ย
ฝัน
มันก็อาจจะเป็นเลขนี้ก็ได้
เป็นบ้าซะแล้ว
โชคๆ มันมานะคุณยายครับ สวัสดีครับ